นี่เจอคำถามมันเหมือนแชร์ลูกโซ่แล้วมันจะมี passive income ได้ยังไงจะต้องหาคนไปตลอดเลยหรือเปล่าเริ่มนะครับ ซึ่งจะมีคำถามว่า ทำไมล่ะ Top Up Tourist อะสมัครแล้วอะเสียเงินแล้วไม่ได้ของอะขายตรงอื่นเสียเงินยังได้ของเนาะยังได้สินค้า แต่ของเราไม่ได้สินค้าด้วยแต่หลายคนก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันเจอคำถามแบบนี้เราก็ต้องมาบอกอธิบายให้ฟังในแยกเป็นประเด็นนะ ตรงเรื่องนี้เอ๊ะทำไมสมัคร Top Up Tourist เสียเงินแล้วเนี่ยนะครับ S M L XL เนี่ย ไม่ได้สินค้าเลยเราก็ต้องอธิบายเขาฟังนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณเข้าใจคำว่าสินค้าเนี่ย แบบไหนอะไร นิยามคำว่าสินค้าคืออะไร ใช่ไหมครับสินค้าในโลกนี้มันมีหลายแบบ การที่คุณจ่ายเงินไป ก้อนหนึ่งเนี่ยคุณคาดหวังอะไร คุณจะได้อะไรมาถ้าคุณอยากจะเป็น พ่อค้าแม่ค้าขายสินค้าอาหารเสริมคุณก็ต้องจ่ายเงินเพื่อให้ได้อาหารเสริม ถ้าคุณอยากเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายเครื่องสำอางคุณก็ต้องจ่ายเงินมาเพื่อให้ได้เครื่องสำอาง เพื่อจะไปขาย ใช่ไหมครับ แต่วันนี้ของเราครับ สินค้าของเราครับ มันก็ถูกระบุไปในใบอนุญาตสคบเรียบ แล้วไงเพราะสินค้าก็คือแอปพลิเคชัน ES ไง ซึ่งมันคือเทคโนโลยี เมื่อคุณจ่ายเงินซื้อเทคโนโลยี สิ่งที่ได้ก็คือได้เทคโนโลยีไง มันจะไปได้กาแฟได้อาหารเสริมได้ยังไง เราคือเทคโนโลยีนะครับ นะแล้วคุณรู้ไหมครับว่าเทคโนโลยีแบบนี้อ่ะ ถ้าคุณจะต้องไปคิดเองสร้างเอง ทำเอง คุณคิดว่าคุณจะต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ ถึงจะได้ เป็นเจ้าของเทคโนโลยีแบบนี้ คุณต้องใช้เงินเป็นร้อยล้านพันล้านนะครับคุณคิดว่า Facebook เขาลงทุนเท่าไหร่ คุณคิดว่าอาลีบาบาเนี่ยแพลตฟอร์มอาลีบาบาราคาเท่าไหร่แพลตฟอร์ม Shopee Lazada ราคาเท่าไหร่ ถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มแบบนั้นคุณว่าคุณต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ แต่วันนี้คุณสามารถจะเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มระบบแบบเดียวกันนี่แหละ ระบบแบบเดียวกันนี่แหละ แต่คุณเสียเงินในการลงทุนนะครับแค่หลักพันสูงสุดคือหลักหมื่น 17,299 ในไซส์ XL ซึ่งมันถูกกว่าเยอะคุณซื้อระบบครับคุณเป็นเจ้าของระบบ การเป็นเจ้าของระบบ นะครับคุณซื้ออะไรล่ะเพื่อจะเป็นตัวยืนยันนะว่าคุณเป็นเจ้าของก็ซื้อลิขสิทธิ์ไง เพราะคำว่าลิขสิทธิ์เนี่ยมันคือการบ่งบอก ถึงสิทธิ์ของความเป็นเจ้าของ คุณได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ที่จะสามารถเอาระบบเนี่ยนะครับ ไปต่อไปทำธุรกิจได้ ผมยกตัวอย่างครับการในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องลิขสิทธิ์ครับสินค้าที่เป็นลิขสิทธิ์ ที่เป็นเทคโนโลยีอะไรบ้างครับ ก็ถามคุณดูว่าคุณ ดูสิครับว่า บริษัท Microsoft เนี่ย เขารวยเพราะอะไร บิลเกตเนี่ยเขารวยเพราะอะไรเขาขายอะไรครับ เขาขายซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ของเขาคืออะไรก็คือระบบปฏิบัติการ Windows ครับ นั่นแหละครับคือซอฟต์แวร์ ระบบปฏิบัติการ Windows ครับ ที่คนที่ใช้ซื้อคอมที่มีที่ใช้งานคอมพิวเตอร์เนี่ย นะครับจะต้องติดตั้งระบบปฏิบัติการ Windows เนี่ย